ต้นทุเรียนต้นนี้ของเราครับผม นี่ครับ ก็เป็นผลิพวกเป็นกิ่งแขนงนี่เยอะมากนะครับ ข้างในนะ นี่ต้องได้ก้มเข้าไปตัดแต่งนะครับผม นี่ครับ ไม่งั้นนี่เขาจะแย่งสารอาหารจากกิ่งหลักแล้วก็จะทึบไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ ต้องหมั่นมาแต่งนะครับ นี่ กรรไกรติดมือมาด้วยนี่คันมือครับ เห็นแล้วอดที่จะแต่งไม่ได้ครับผม นี่ครับ ห้อยระโยงระยางเลยครับ นี่ครับ เห็นแล้วกรรไกรในมือสั่นครับผม ต้องแต่งสักหน่อยครับ แต่งเขาสักหน่อย นี่ ให้เขาโล่งอากาศปลอดโปร่งครับผม นี่ครับ กิ่งไหนที่เราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงก็แต่งออกไปเลยนะครับ ผมก็ยังมือใหม่ในการแต่งอยู่นะครับผม โอ้ นี่ ยิ่งต้นนี้นี่ เขามักจะ นี่ครับ ผลิใบบ่อยๆครับ ก็ต้องได้หมั่นแต่งครับต้นนี้ ไม่งั้นนี่เขาจะทึบครับ อยากจะให้สารอาหารไปเลี้ยงในกิ่งหลักๆมากกว่า เลี้ยงลำต้นเลี้ยงกิ่งหลักๆครับ ให้เขาโตไวๆนะครับเนาะ นี่แหละครับผม เราเขย่าดูก่อนว่าเจอแจ็คพอตเหมือนต้นเมื่อกี้ไหม ไม่เจอด้วงหนวดปมไหม ไม่เจอครับต้นนี้ นี่ครับผม นี่ ต้นนี้ก็ผลิยอดสวยแล้วนะครับ ผลิยอดสวยงามเลยนะครับผม ผลิยอดสวยงามเลย 2 ปีกว่าแล้วนะครับต้นนี้ นี่ครับ ดูใบแหว่งไปเยอะเลยนะครับผม ดูข้างบนนู้นก็แตกยอดกันเพียบเลยครับ